สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับสหายอินทรชิตนะครับวันนี้ทีมงานสหายอินทรชิตนะครับ มีเทคนิคการยิงปืนมาแนะนำพี่น้องให้ดูกันครับก็คือง่ายๆนะครับก็คือมาพูดถึงเรื่องมือข้างที่ถนัดก่อนนะครับลักษณะของปืนนะครับเราจะจับเนี่ยมันจะมีส่วนเว้าของตรงด้ามปืนนะครับก็เราจะจับหลายๆคนนะครับก็จับแบบเต็มปืนเต็มมือเลยเต็มช่องถึงคอปืนนะครับแต่ก็มีบางคนนะพี่น้องบางท่านที่จับเพื่อให้เว้นช่องว่างนะครับผมจะทำให้ยิงสาธิตให้พี่น้องดูนะครับว่าเมื่อเราจับเต็มปืนกับมีช่องว่างเนี่ยมันจะมีผลต่างกันยังไงแล้วจะมีผลกับการยิงแรงรีคอยยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตการยิงปืนทั้งสองแบบให้ดูกันเลยนะครับแบบแรกที่ผมจะสาธิตก็คือจับแบบ ต่ำๆนะครับใช้มีช่องว่างระหว่างมือนะครับกับบ่าของปืนนะโอเค นะครับ ขออนุญาตบรรจุก่อนนะครับ โหลด นะจะจับแบบหลวมๆก่อนนะก็คือแบบจับที่แบบต่ำๆนะครับเราจะมีช่องว่างให้เห็นนะครับ โอเค เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น กระสุนนะครับมันก็จะ บรรจุแบบไม่สมบูรณ์เนื่องจากอะไรนะครับผมจะอธิบายก่อนเพื่อให้เห็นพี่น้องเห็นภาพนะปืนยังไม่ได้จะโอเคนะครับ กรณีที่เป็นแบบนี้เพราะปืนนะครับมีแรง recoil แรง recoil จะทำหน้าที่อะไรล่ะมันก็จะทำหน้าที่ให้ตัวสไลด์นะครับสะท้อนถอยหลังแล้วก็จะมีตัวเหล็กสปริง guide rod เนี่ยเพื่อถีบกลับไปด้านหน้าแต่เมื่อเราจับปืนแบบหลวมๆโดยจำปืนให้ต่ำไว้ แรง recoil มันจะเป็นอิสระมันจะไม่มีแรงฝืนที่จะเป็นแรงถีบกลับมานะครับมันก็จะทำให้ปืนเนี่ยสะบัดขึ้นแล้วก็ ไม่มีแรงเพียงพอที่จะให้ดันกระสุนนัดใหม่ขึ้นลำเพลิงนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเห็นแล้วนะครับว่าข้อเสียมันเป็นยังไงในการจับปืนให้ต่ำเดี๋ยวลอง ผมจะจับปืนแบบ ปกติเต็มๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โลดนะครับจะจับแบบเต็มมือเลยแบบปกตินะครับ grip ปืนแบบปกตินะครับคอยดู1 2นะครับ การทำงานของปืนเป็นปกติ แรงที่เราจับนะครับ น้ำหนักที่เราจับในมือข้างที่ถนัดเนี่ยมันจะต้านกับตัวแรง recoil ของสไลด์เนี่ยของตัวสไลด์นะครับเพื่อให้ปืนเนี่ยมีแรง balance กันนะครับแรงดันไปดันกลับเนี่ยเพื่อให้กระสุนเนี่ยนัดใหม่ขึ้นสู่ลำเพลิงนะครับแล้วเรามาลองอยู่กันในท่ายิงกันปกติเลยว่าระหว่างยิงแบบหลวมๆกับจับแบบเต็ม grip เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับ ผมจะลองจับแบบหลวมๆดูนะครับช่องว่างบ่าปืนให้เห็น นะครับช่องประมาณนี้แล้วก็จะเล็งปืนดู เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีมายากลอะไรเลยนะครับเพราะเราปล่อยให้แรง recoil มันเป็นอิสระมากจนเกินไปทำให้กระสุนป้อนขึ้นสู่ลำเพลิงไม่เต็มร้อยนะครับไม่สมบูรณ์ วิธีการแก้ไขก็ค้างเลื่อน ปลดแมกกาซีนนะครับ ลูกกระสุนใส่ใหม่ บรรจุ จากนั้นผมจะทำการ grip ปืนแบบเต็มคอปืนนะครับ hight grip ปกตินะครับแล้วก็เล็ง เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับขออนุญาตเคลียร์ปืน เก็บปืน นะครับความแตกต่างนะครับระหว่างที่เรา grip แบบถึงคอมันกับตัวต่ำเนี่ย เห็นกันแล้วนะครับว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับทางที่ดีเราก็ควรจับแบบให้สูงๆไว้เพราะยังมีหลายๆท่านนะครับที่จับปืนแบบอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบปืนรีวอลเวอร์นะครับก็จะจับต่ำๆนะครับผลการยิงก็ปืนปุ๊บปุ๊บแรง recoil ก็จะมากนะครับผมนึกขึ้นได้นะครับผมเคยมายิงปืน.357ระยะ40หลานะครับมีพี่น้องหลายท่านถามว่าทำไมปืน357แรง recoil น้อยจัง คือเหตุผลนี้ครับเราจับที่คอปืนให้สูงๆแล้ว grip ให้ดีๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนขนาด9 มม 11 มม หรือเป็น.357นะครับเราก็สามารถบังคับแรง recoil ให้มันอยู่กับที่ได้ให้มันเสถียรได้แต่ถ้าเราจับ แบบหลวมๆต่อให้เป็นปืน.22ก็สะบัดอยู่ดีนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากให้พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับเป็นกำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาแนะนำให้พี่น้องได้ติดตามสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ